กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน ที่ฟากฟ้าไกล ให้ความหวังลุกขึ้นโชนความหวัง กำลังใจ ลองกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ สวัสดีทุกคนนะ <coughs> แม่ก็อยากจะบอกว่า วาสนา วาสนาเนี่ยมันเลียนแบบกันไม่ได้ เหมือนที่ใครบางคนกำลังเลียนแบบวาสนา สุดท้ายก็ ต้องไปมุดแชท ขอมาลัย กับพ่อฮักแม่ฮัก จนเขาเอือมละอาคือจริงๆแล้วเป็นศิลปินเนี่ยมีคนมาสนับสนุนเบิ่งเฮานี่ก็บุญแล้ว จะไปแข่งวาสนากับอุ๋งอิงมันเป็นไปบ่ได้ค่ะอุ๋งอิงเขาเป็นคนมีบุญ วาสนาเขาสูงส่ง เพราะนั้นนะคะเลียนแบบเขาได้ทุกอย่างแหละหน้าตาแต่งหน้าอะไรเหมือนได้แต่ไม่อาจเลียนแบบวาสนาได้ เห็นไหมคะตอนนั้นเชฟแอนบอกว่ามีศิลปินมุดแชทไปขอมาลัยเป็นไงเป็นไง มันพูดถึงใครเห็นไหมแม่บอกแล้วว่าอย่าไปสนใจ ไม่เกี่ยวกับอุ๋งอิงแน่นอนเพราะน้องอย่าว่าแต่มุดแชทเลยขอคุยยังไม่ได้คุยเขาไม่ได้ให้คุยง่ายๆนะคะกับอุ๋งอิงอ่ะนอกจากว่าเราไปหาเขาที่วงน่ะนั่นแหละคือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เขาก็จำเป็นต้องให้คุย แต่ถ้าแบบว่า โทรหาแบบเนี้ยไม่มีทาง ไม่ได้คุยกับเพิ่นหรอกค่ะถ้าไม่ได้เป็นแม่ฮักที่ support เยอะๆแต่ถ้าโอนให้น้อง100,000แบบเนี้ยนั่นแหละได้คุยแน่นอน โอนไป100,000ขอคุยกับน้องหน่อย ยังไงเขาก็ให้คุยค่ะเพราะตั้ง100,000อันนี้ไม่ได้ว่าเพิ่นสินแกเงินได้แต่มันเป็นจริงๆถ้าเราให้เขาทีละ100 200อย่าโทรไปเลยค่ะเขาไม่คุยหรอก <laughs> ให้พันเขาก็ไม่คุยค่ะหมื่นนี้ก็ลำบาก ไม่ได้คุยกับเพิ่นง่ายๆหรอกจ้ะ ยาก เพราะนั้นนะคะ มาพูดถึงเรื่องที่เลียนแบบเนาะ มันพยายามเลียนแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาบางคน แต่มันก็ทำไม่ได้ ต้องยอมรับล่ะหนึ่งเดียว ใน100 ปีที่เราเกิดมาและพบเห็นเนาะ คนที่มีดวงมีวาสนา มีบารมี และเขาก็มีปาฏิหาริย์ด้วย เหมือนคนที่เขาแบบ อธิษฐานขอโอมอุงอิงอุงอิงให้เขาสำเร็จสมหวังเขาก็ได้จริงๆอ่ะ สำหรับแม่ยังไม่ได้ เพราะว่าอันนี้แม่ขอให้ช่วยขายบ้านยังไม่สำเร็จไอ้ตรงนี้ แต่ว่าที่มันสำเร็จที่สุดคือ FC น้องเนี่ยเยอะมากขอบคุณมากๆค่ะ ที่มีผู้ติดตามเป็นแสน จะเข้าสู่200,000อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย นี่ก็มาจาก FC ลูกอุ๋งอิง แล้วก็ FC ทั่วโลกของน้องนั่นแหละส่วนมากจะเป็น FC น้อง เพราะเขามาเพราะว่า ขออภัยค่ะ คืออยากจะฟังเรื่องราวของลูกอุ๋งอิงแบบนี้ค่ะ แต่ก็เหมือนอย่างว่านั่นแหละ ถ้าสมมติว่าเขาให้คุยง่ายๆให้คุยง่ายๆเดี๋ยวมันก็จะเอาประเด็นโน่นนี่นั่น มันก็จะมาอ้างอีก ที่ผ่านมาเห็นไหมโทรไปหาน้องแล้วเปิดกล้องเปิดกล้องแล้วก็แคปหน้าจอว่าเออนี่คุยกับน้อง ถ้าบางทีอ่ะเขาอาจจะมาหาผลประโยชน์ต่อหมายความว่าเขาคุยกับน้องโดยตรงได้สมมุตินะเหมือนแม่ฮักจอจานที่ผ่านมา มันก็อ้างว่าคุยกับน้อง ส่วนตัวได้ เพราะนั้นใครจะโอนมาอะไรให้น้องก็ผ่านแม่ฮักก็ได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เดี๋ยวจะไปมอบให้น้องด้วยตัวเอง มันก็มีคนเชื่อเขาไง มันจึงเป็น เหมือนเขาให้100,000เขาสามารถดูดเงิน FC ได้มากกว่านั้น มันเป็นช่องทางทำมาหากินของคนพวกที่เกาะกระแสอุ๋งอิง ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีรายได้กันมหาศาลนะ ตอนที่น้องดังปีที่แล้วอะ คำว่าพ่อฮักแม่ฮักบางคนนะบางคน เขาก็จะฉกฉวยผลประโยชน์จากตรงนี้ แต่ถ้าบ้านฮักที่เป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังน่ะ อันนั้นน่ะ ปลอดภัยพวกเขาเหล่านี้มีแต่ให้ พวกเขาไม่ได้หวังอะไร แต่เขาหวังว่าได้พบได้เจอน้อง มันเป็นความรักที่พ่อบ้านฮักต่างๆ10หลัง พร้อมใจกันให้กับน้อง อันนี้แบบว่า โอ้ยเพิ่นมีบุญเนาะมีแต่คนหักคนหอมนั่นแหละก็เหมือนว่าคนเราจะให้ใครรัก จะต้องเป็นยังไง คุณต้องทำตัวยังไง จึงจะให้คนรักคุณ ไม่ใช่ว่ามา ทำยั่วทำเต้นยั่วทำแบบ มันไม่ใช่ FC ไม่ได้อยากดูดาวยั่ว เขาอยากดูคนบ้านๆปงลงเปงเลงเหมือนอุงอิงนั่นแหละนั่นแหละสิ่งที่ FC เขาอยากเห็น มันจึงเป็นที่มาของคำว่า รักเธอคนเดียว เหมือนแม่หญิงเองทำไมแม่หญิงจึงต้องเลือกรักเฉพาะอุงอิง เพราะว่า มันมีหลายเหตุผล เหตุผลที่หลักเลยคือแม่ไม่มีเงินที่จะไป support มากกว่านั้น แต่ถ้าเราเชียร์อุ๋งอิงเราให้น้องสัก100เราก็ไม่เดือดร้อน แต่ถ้าเราเชียร์หลายคน และเราต้องให้สมมุติเราเชียร์10คนเราก็ต้องให้เป็นพันและกูตังไหนกินข้าววะมันต้องประเมิน FC ไม่ได้รวยทุกคนแม่หญิงก็ไม่ได้รวยมากมายแค่พออยู่พอกินนี่คือเหตุผลหลัก นะคะและถ้าถามต่อว่าเอ้าทำไมแม่จึงไม่ชอบอีแมปที่แม่ไม่ชอบอีแมปหลักๆเลยคือมันปล่อยให้คนในบ้านฮักของมันมาบูลลี่อุ๋งอิง นี่คือเหตุผลหลักปกติแม่ก็ไม่ได้ไปเกลียดอีแมปอะไรมันมากมายแต่มันปล่อยให้คนในบ้านฮักไปโพสแซะโพสด่าน้องอยู่ในกลุ่มบ้านฮักซึ่งมันบ้านฮักที่ทำมาคือชื่อของอีแมปแต่กลับปล่อยให้พ่อฮักแม่ฮักบูลลี่อุ๋งอิงอยู่เสมออยู่แบบนี้ค่ะนี่คือต้นเหตุและสาเหตุที่แม่เกลียดอีแมปนอกนั้นแม่ก็ไม่ได้เกลียดอะไรมัน เพราะถือว่าคนเราก็ทำมาหากินดิ้นรนเพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงตนแต่การเป็นว่าเขาไม่เคยปกป้องเขาปล่อยให้คนในบ้านฮักเขาเล่นงานอุ๋งอิงมาตลอดตั้งแต่วันที่เขามาจนถึงวันนี้ปากเขาก็บอกรักน้องทำไมเขาไม่สกัดกั้นกลุ่มแม่ฮักพ่อฮักที่บูลลี่อุ๋งอิงล่ะ อันนี้มันก็มีเหตุผลนะลูกไม่ใช่ว่าแม่จับเกลียดโอ้โหมึงเออามันก็ไปเกลียดเขากูมีเหตุผลในการเกลียดแต่ถามว่า ถ้าสมมุติว่าแม่ยังมีพูดแบบเป็น เขาเรียกว่า เปิดช่องทางเนาะ เปิดช่องทางแม่ยังบอกว่า เนี่ย ถ้าเขารักอุ๋งอิงจริงอ่ะทำไมเขาไม่พูดว่า พ่อแม่ FC อย่าไปว่าพี่อุ๋งอิงเด้ออยู่ในวงเดียวกันคืออุ๋งอิงเนี่ยนับทุกคนอยู่ในวงแต่คนในวงอ่ะไม่ค่อยได้รวมน้อง คือบางคนก็แซะบางคนก็อวตารไปด่าตรงโน้นตรงนี้นะก็เป็นคนในนี้ทั้งนั้นเราก็รู้ถามว่า อ้าวถ้าเป็นคนอื่นด่าเขาจะไม่กลัวข้อกฎหมายเลยมันสืบได้หมดนะคะ ในโซเชียลเนี่ย มันสืบได้ทันทีนะมันไม่ใช่ว่าถ้าจะเอาเรื่องจริงๆอ่ะมันรู้อยู่ว่าใครด่าทีนี้ พอบางทีมีคนไปด่าน้องแล้วเขาก็ได้กระแสเขาก็ปล่อยมันเป็นผลประโยชน์หรือเขาอาจจะสร้างขึ้นมาเองก็ว่ากันไป สร้างเพื่อแต่อันนี้แม่ไม่รู้ว่าใครสร้างแต่ว่า ถ้าเป็นแม่หน่อยอ่ะแกทำไม่เป็น พ่อเอกก็ทำไม่เป็นอันนี้แม่พูดได้เลยเพราะว่าเขาจะไม่มีทางสร้างกระแสมาทำร้ายลูกตัวเองแน่ๆเพราะทุกวันนี้เขาก็ได้อยู่แล้ว ได้ทุกวันด้วย นอนหลับไม่ว่าจะหลับหรือตื่นหรือนอนคือเงินโอนเข้าบัญชีตลอดนะ บัญชีแม่หน่อยอ่ะ แล้วยังกลุ่มคุณลูกการชัยแล้วช่องธนดลอีก คือเงินมันก้อนมหาศาลเลยนะ ทำให้คนบางกลุ่มมันอิจฉาแล้วมันจะทำยังไง จึงต้องเลียนแบบอีกคนไม่เคยขอแต่อีกคนพยายามจะเลียนแบบจำเป็นต้องหน้าด้านหน้าทนมุดแชทไปขอแล้วอ้อนมาลัยแล้ว อันนี้ก็ มันน่าเบื่อล่ะ เพราะว่าเหมือนแม่หญิงอ่ะแม่หญิงไม่ชอบคนขอ ถ้าอยากให้ก็ให้เองแบบนี้ค่ะอยากจะให้ใครเราก็ให้ แต่ถ้ามาเที่ยวขอแม่ก็ไม่ชอบนะ เหมือนเดินไปขอทานบอกว่าทำบุญทำทานด้วยนี่แม่เดินหนีเลยนะ แต่ถ้าแบบว่า เดินไปแล้วอยากจะให้เราก็จะให้ มันจงให้ด้วยความเต็มใจ อย่าให้เพราะรำคาญ ให้เพราะรำคาญมันไม่ได้อะไรหรอกทุกคน ให้ครั้งที่หนึ่งมันให้ได้ครั้งที่สองมันไม่ไหวแล้วก็ต้องถอยออกมา อย่าแบบว่า อย่าไปเลียนแบบเขาเลยนะ ถ้าคนจะรักก็ให้รักที่ตัวเรา ไม่ใช่รักเพราะเราเลียนแบบใคร อันนี้ก็ น่าเสียดาย น่าเสียดายในความคิดของเขา โดยเฉพาะคนที่ไป ชี้แนะ คนนี้ที่ไปมุดแชทมุดเชิดเนี่ย อันนี้ก็ แย่นะคะ คนชี้แนะก็แย่ คือ มันชี้แนะไปด้วยความอิจฉานั่นแหละ ถ้าคนเราทำอะไรด้วยความอิจฉา มันจะไม่มีสติปัญญาในการที่ช่วยเหลือใคร สติปัญญาไม่มี เพราะความละโมบโลภมากหรือความอิจฉาริษยา มันครอบงำจิตใจเสียแล้ว เพราะนั้นการที่คุณจะไปชี้แนะใคร มันจึงไม่มี เขาเรียกว่ามันไม่มีความ เต็มใจ ในสิ่งที่ตัวเองจะได้มา มันจะถูกหล่อหลอมด้วยคำว่าเจ้าเล่ห์เพทุบาย แบบว่า ทำทุกวิถีทาง <coughs> ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองได้มี เหมือนคนอื่นเขา สร้างอวตารโจมตีน้องสารพัดโน่นนี่นั่น มันก็ทำทุกวิถีทาง ว่าอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น หลายเรื่อง เพราะนั้นก็ ดูกันตอนต่อไปว่า แต่เท่าที่แม่ฟังลูกแม็กเนี่ย แม่ก็พอจะรู้ว่าเป็นใคร แต่ไม่แน่ใจว่าใช่คนที่แม่คิดหรือเปล่านะ อันนี้บ่ได้ว่าไผเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดลูก